โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว มายังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะทาระหังอารโรปิเตหิอภิปูชยามา ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมด้วยพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุตโตเพ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง อิเมสการเรตุกตาปนาการพุเตปฏิคัมหาโต ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมหากังติคารตังอิตายาสุขายา
เพื่อประโยชน์
และความสุขแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ อันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมาการังกโรมาเส โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เปิดหน้า12 หันธัมมยาพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปนังภะคะวันตังเอวังกัลยาโน กิติสัทโทอภุคโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า เอติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกาวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา ติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ อันธรรมยาพุทธาภิกิติงกโรมาเส พุทธวรันตวรตาธิคุณาภิยุโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น สุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณ และพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โพเทสิโยสุชนะตังกัมลังวสุโร พระองค์ใด ทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันทามหันตมรณังศิรสาชิเนตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระชินสีห์ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้น ด้วยเสียงกล่าว พุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมามุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล่าว พุทธัสสะสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้า พุทโธทุกาสกาตาจวิตาตาใจตาสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า พุทธังสาหังนิยาเตมิสริรังชีวิตังหิตัง ข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันทาโตหังจาริสามิพุทธังเสวสุโพธิตัง ข้าพระเจ้าผู้ไว้อยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนวัตยาสัตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสาปนี้ ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา
ของพระศาสดา
พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญาปสุตังอิทา ข้าพระเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายคนใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวง
อย่าได้มี
แก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น
กายนะวาจาย
วเจตสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปริคานันโตอัจฉยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งความล่วงเกินอันนั้น อาลันตเรสังวริตุวัพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป
อันธรรมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน
ดังนี้ พุทธัมมยังธัมมาภิกิติงกโรมาเส
สวากขา
ตตาทิคุณโยภวเสนะสยโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ คือธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมาคปากาปริยติวิโมกขเพโท เป็นธรรมอันจำแนกเป็น มรรคผลปริยาและนิพพาน ธัมโมกุโลกปตนันตตถาริธาเร เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม
จากการตกไปสู่
จากการไปสู่โลกที่ชั่ว วันธรรม
มหังตมหา
รังวรตังมเนตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็น
เครื่องขจัด
เสียซึ่งความมืด ธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง พระธรรมใด เป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล่าว ธัมมาสา
สมิทาโสวาธัมโมเมสา
มิกิสโร ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้า ธัมโมทุกขาสกาตาจวิตาตาจหิตาสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ธัมมาสานิยาเทมิสริรังชีวิตังจิตัง
ข้าพเจ้าขอไหว้ถวาย
ชีวิตนี้แด่พระธรรม วันตาโตหังจาริสามิธัมมาเสวะสุตามตัง ข้าพระเจ้าผู้ไหวอยู่จะประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม
นาทิเมสรณังอัญญาธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสัตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระธรรมได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุตาสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
กายเยนะวาจายะวะเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
ธัมเม
กุตมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหตุอาจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุวัฏธัมเม เพื่อการสร้างรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป
อันดมยัง สังฆานุสตินยังกโรมาเส
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียนตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนายโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนายโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกรณิโย
เป็นผู้ที่บุค
คลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ เป็นเนื้อ
เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ หันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมาเส
สัทธัมมโช สุปฏิปติคุณาธิยุโต
สุปฏิปฏิคุณาธิโยโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยธาภิโตอริยปุคลาสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิโต มีกายและจิตอาศัยธรรม มีศีลเป็นต้นอันบวร วันทามหันตมริยานคนังสุสุทัง ข้าพระเจ้าไว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆโยสัพพปา
นินังสารนังเขมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใด เป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตาติยานุสติทานัง
วันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าว สังฆาสาหัสมิทาโสวาสังโฆเมสามิกิสโร ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆทุกขาสคาตาจวิทาตาจอิตัสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆาสานิยาเตมิสริรังชีวิตังจิทัง
ข้าพเจ้า
มอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ วันทาโตหังจาริสามิสังฆาโสปฏิปานตา ข้าพระเจ้าผู้ไว้อยู่จะประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ นาติเมสรณังอัญญัง
สังโฆเมส
พระนางวรัง สารณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวะเจนวัฏยาสัตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆเมวันธมาเน
ยังปุญญัง
ปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุตาสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
กายเยนะวาจายะวะเจตสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปริคานะตุอัจฉยตังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตเรสาวริโตวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป